ลุงเอ๋ยลุงจะอยู่ไปทำไม ถ้าลุงไม่ได้มีความจริงใจ จะช่วยแก้ไขทุกอย่างให้ดี เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันใช่เหรอวะเฮ้ยเนื้อเพลงนี้มันไม่ใช่เหรอ เออรถรถทหารมาเนี่ย สวัสดีจ้า สวัสดีนะจ้าสวัสดีทุกท่านจ้าเร่เข้ามาจ้าซ้ายขวาหน้าหลังสองมือล้วงกระเป๋าสองเท้าก้าวเข้ามา <laughs> มังคุดกิโลละยี่สิบบาท <laughs> จะซื้อมังคุดไปแจกกับใครที่ไหนวะ <laughs> ลองให้รู้ by น้าปู อี พี ที่สิบเก้านะครับผมวันนี้ไม่ใช่กีตาร์เป็น accessory อีกหนึ่งอย่างที่มีอ่าเพื่อนๆน้องๆเนี่ยอยากให้น้าปูหยิบหามาลองโอเคจัดให้ตามคำขอนะครับถ้ามันอยู่ในงบที่แบบว่าน้าปูสามารถหาซื้อมาได้เองนะเพราะบอกตรงๆว่าบางคนขออะไรที่แบบว่าราคาแบบว่าสี่ห้าพันหมื่นหนึ่งเนี่ยแบบบ้าเหรอ <laughs> ไม่มีตังค์บางคนบอกพี่ครับพี่ครับช่วยเอากีตาร์ handmade คนไทยมารีวิวให้ดูหน่อยไปดูราคาเช็คดูชิบหายตัวละห้าหมื่น <laughs> จนสิพี่น้อง <laughs> วันนี้ได้อะไรมาอืมต้องบอกว่ารู้แหละว่าปลอม <laughs> แต่เขาใช้คำโฆษณาว่าเป็นของแท้ไอไอไอเราจะเชื่อว่ามันมันแท้เนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เพราะว่าของแท้เนี่ยมันคือราคามันประมาณ สองพัน อ่ะ สองพัน กว่าบาทแต่อันเนี้ยน้าปูได้มาในราคาแค่ จาก Lazada รวมค่าส่งแล้วก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อย ร้อยกว่าบาทอ่ะร้อยไม่ไม่ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบจำตัวเลขแน่นอนไม่ได้แล้วมันคือ iRig iRig คืออะไร iRig ก็คือ accessory อย่างหนึ่งที่เอาไว้ต่อพ่วงกับอุปกรณ์ iOS นะฮะอันนี้อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนพวก iPhone iPad อะไรพวกนี้แต่เดี๋ยววันนี้น้าปูจะลองกับ Android ให้ดูด้วยว่ามันจะใช้ได้ไหมนี่ครับผมยังไม่ได้แกะซีลเลยนะฮะจาก Lazada หน้าตามันจะเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวเรามาแกะดูพร้อมกันเนาะ เฮ้ยแต่สภาพโอเคนะสภาพแบบว่าถ้าดูเผินๆนี่คือถ้าคนที่ไม่รู้อ่ะ <laughs> เอางี้แบบถ้าคนที่ไม่รู้เนี่ยมองว่ามันเป็นของแท้ได้เลยอ่ะเพราะว่าไอ้พวกคำต่างๆเรียกคำบรรยายต่างๆภาษาอังกฤษข้างหลังอ่านว่าอะไรวะ Download the Amplitude Free App from the iTunes App โอ้ช่างแม่งอ่านไม่ออกแต่อายเขาเปล่าอ่ะแกะเลยแล้วกันมา โอเคข้างในมีเป็นคู่มือเล็กๆโอ้โหของราคา แปดสิบเก้าสิบ บาทมีคู่มือด้วยเช่นเคยครับผมฮะคู่มือไม่เป็นมิตรกับเราซะเลยจริงๆเชียว <laughs> เพราะว่ามันเป็นภาษาอังกฤษล้วนๆเลยโอ้ไม่เอาไม่อ่านไม่อ่านทิ้ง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 อันนี้คือพระเอกของเรา เฮ้ย หน้าตาเขาเรียบง่ายฮะคือ ดูออกแหละว่าไม่ใช่ของแท้แน่นอนคือยังไงมันก็ปลอมเนี่ยหน้าตามันก็จะประมาณนี้เป็นพลาสติกแบบก้องแก้งก้องแก้งมีด้านหนึ่งเป็นรูเป็นสายแจ็คสามขีดสำหรับต่อเข้ากับเครื่องโทรศัพท์มือถือของเราแล้วก็อีกด้านหนึ่งเนี่ยเป็นเอาไว้ต่อกีตาร์แล้วก็มีรูแจ็ครูแจ็คด้านบนอีกจุดหนึ่งที่เอาไว้เสียบหูฟังเวลาที่เราอัดเวลาที่อะไรอย่างเงี้ยมันจะได้ฟังกับมอนิเตอร์ได้เดี๋ยวเรามาลองกันวันนี้นะปูเตรียมทั้ง iOS ที่เป็น iPad แล้วก็ Android Android เนี่ยเป็น Samsung Galaxy Note สิบ Lite ก็เดี๋ยวมาดูว่ามันจะสามารถทำได้ไหมเป็น Note สิบ Lite ที่แบบว่าจอแตกด้วย <laughs> แตกยับเลยซื้อกีตาร์มารีวิวหมดไม่มีตังค์ซื้อโทรศัพท์ใหม่ โอ้ชิบหาย แตกซ้ำอีกครั้งนึง โอเคในเมื่อมันเป็นอุปกรณ์ที่เรียกว่า iRig เพราะฉะนั้นมันต้องต่อเข้ากับ iOS นะครับในช่วงแรกนะปูจะลองต่อเข้ากับ iPad ดูโดยใช้โปรแกรม การาจแบนด์ ซึ่งเป็นโปรแกรมยอดนิยมในการทำเพลงวิธีการต่อก็ไม่มีอะไรมากฮะง่ายๆเลยก็คือเอาสายแจ็คด้านหนึ่งของมันเสียบเข้าไปที่ iPad ของเราหรือบางคนอาจจะใช้ iPhone ก็ได้นะครับเสียบเข้าไปแล้วก็เสียบสายแจ็คปึ้งเข้าอีกด้านหนึ่งของ iRig ของเรานั้นนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยนะปู ยืมกีตาร์มาจากอะไรเนี่ยไม่ได้ยืมไอ้ไอ้ที่เขาให้มานะ <laughs> ใน อี พี ที่สิบ สิบแล้วนะสิบเจ็ดมั้ง แล้วช่างมันช่าง เจ้าเวอร์มาตัวนี้เดี๋ยวมาลองดูกันว่ามันสามารถใช้ได้จริงไหมเนาะ อ่ะลองปรับตู้แอมก่อนปรับตู้แอมก่อนเอาแบบว่า clean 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 ธรรมดาเลยเปิดเสียงหน่อย ลองกดอัดดูสิ ไม่ได้ยินเสียงเพราะอะไรอ่ะ อ๋อ ลืมใส่หูฟังเดี๋ยวเดี๋ยวว่าทำไมมันไม่ได้ยินเสียงเดี๋ยวเดี๋ยวไปหยิบหูฟังก่อนไปหยิบหูฟังก่อนโอ้เดี๋ยวเกือบด่าเขาไปแล้วว่าของเขาไม่ดีแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง โอเคไปหยิบหูฟังมาแล้วโอ้โหเมื่อกี้ก็เกือบแล้วเกือบเผลอด่าเขาละวิธีการ set up หูฟังนะครับผมก็ไม่ยากไม่มาอ่าไม่ยากอะไรเลยก็คือเสียบไปตามไอ้รูที่เขาให้มาเนี่ยเสียบปุ้งอ่ะเดี๋ยวมาลองดูเนาะมาลองดูอันนี้อัดแบบง่ายๆเนาะอัดแบบง่ายๆโง่ๆเลยต้องต้องขออนุญาตบอกกันตรงนี้นิดหนึ่งว่าจริงๆน้าปูเนี่ยไม่ได้มีความถนัดในเรื่องของการอัดเพลงลงมือถืออะไรมากมายคือถึงแม้ว่าจะเป็นคนที่แบบว่าเคยทำเพลงเคยอะไรเนี่ยแต่ว่าโดยส่วนใหญ่น้าปูจะทำในคอมในในเครื่องใหญ่เพราะฉะนั้นการมาทดลองในวันนี้เวลาที่อัดในมือถือเนี่ยอาจจะดูเงื้อเงื้องะงะงงงงงโง่ไปบ้างอันนี้ต้องขออภัยนะครับผมยังไงก็ตามแต่นะอยากให้มองที่จุดประสงค์จริงว่าเฮ้ยไอ iRig ตัวเนี้ยตัวละเก้าสิบบาทเนี่ยแปดสิบเก้าสิบบาทเนี่ยมันใช้ได้จริงไหมอ่ะเดี๋ยวน้าปูลองอัดดูเวลาที่เขาอัดเพลงเขาต้องเขาต้องทำไงอ่ะ เขาต้อง อัดเสียงกลองก่อนปะอ่ะเดี๋ยวเราลองตีกลองใส่ดูก่อน ฮึบอ่า one two three four โอเคเอาแค่นี้ก่อนเราได้เสียงกลองแล้วคราวนี้เราอัดกีตาร์ดูแล้วเดี๋ยวจะลองอัดร้องใส่ไปดูด้วย one two three four โอเค เฮ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋งสนุกเว้ยเฮ้ยสนุกเว้ยเฮ้ยเริ่มสนุกแล้ว ลองอัดร้องดูลองอัดร้องดู เฮ้ย สนุกสนุกสนุก <laughs> ถ้าอัดร้องเราต้องใช้แค่ small talk ธรรมดาเราทิ้ง iRig นี้ไปก่อนอ่า เมื่อกี้เราอัดเพลงอะไรไป มีอยู่เพลงเดียวอะไม่กล้าเล่นเพลงอื่นเล่นเพลงอื่นกลัวโดนลิขสิทธิ์เล่นเพลงตัวเอง อ่ะ add add track เข้ามาอีก track หนึ่งเป็น track ว่าที่เราจะอัดเสียงร้องแล้วกันอ่า ปึ๊บเข้าให้ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่อ่าลองดูนะลองดูนะ ปิด metronome อัดเสียงร้องไม่ต้องใช้ metronome
ลุงเอ่ยลุงจะอยู่ไปทำไม ถ้าลุงไม่ได้มีความจริงใจ จะช่วยแก้ไขทุกอย่างให้ดี นับวันเวลา ผ่านมาก็นานหลายปี สิ่งเดียวที่ลุงทำได้ดี คือลวงหลอกไปวัน วัน
เฮ้ยเดี๋ยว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 มันใช่เหรอวะเฮ้ยเนื้อเพลงนี้มันไม่ใช่เหรอ รถรถทหารมาเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยโอเคฮะโอเคโอเคในในระดับหนึ่งเลยนะคือเสียงค่อนข้างเคลียร์ค่อนข้างใสเนี่ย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  เก้าสิบบาทเองอะเก้าสิบบาทไม่เกินร้อยอาจจะแบบว่ามีร้อยหนึ่งร้อยยี่สิบสองสามร้อยแล้วแต่คุณภาพแต่น้าปูเลือกที่ถูกที่สุดเพราะว่าคิดว่าน่าจะเป็นอะไรที่เพื่อนๆสามารถเข้าถึงได้ง่ายอ่ะเมื่อลองใน iOS ผ่านเดี๋ยวเราไปลองกับ Android ดูบ้างว่า Android มันจะใช้ได้เหมือนกันไหมเดี๋ยวไปดูกันไปดูกันไป สำหรับเจ้า Android นะปูลองใช้โปรแกรมที่ชื่อว่า Bandlab Bandlab Cakewalk นะฮะ บางคนอาจจะใช้โปรแกรมอื่นๆ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าเป็น Android เนี่ย ไอ้เจ้าเนี่ยใช้ได้ดีแค่ไหนนะครับ แล้วปูทำเสียงกลองเอาไว้ละเมื่อกี้ลองเราเรา add เสียงไอ้นี่เข้าไป เสียงไมค์เข้าไป เพื่อที่ว่าจะได้ลองอัดกีตาร์ของเราดูนะครับผม ลองดูนะ ไปพร้อมกันพิสูจน์พร้อมกันเลยว่ามันโอเคไหมใช้ได้ไหมกว่า อ้าวนิ่ง นิ่งว่ะเฮ้ย เดี๋ยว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  นิ่งว่ะ เอาใหม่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 ปัญหาที่เกิดขึ้นใน Android ตอนนี้ก็คือนิ่งเลย เดี๋ยวเดี๋ยวนะปูขอเข้าโปรแกรมอีกครั้งหนึ่งนะครับ เจ้า Bandlab ตัวนี้ อ่าโอเค เสียงมาแล้ว ลองดูอีกทีหนึ่ง one two three four อืมเดี๋ยวนะ ลองดูอีกทีหนึ่งนะ ลองดูอีกทีหนึ่งนะ เรามีความรู้สึกว่าเราเจอปัญหา บางสิ่งบางอย่าง เอ่อ มันลบยังไงล่ะทีเนี้ย ชิปเข้าให้ Shift Fade Denoise อ่ะ ไม่ต้องไปลบมันใช้วิธีการไอ้นี่เลย add track เข้าไปใหม่อีกครั้งหนึ่ง เมื่อกี้เปิด metronome แล้วมีความรู้สึกว่าเสียง metronome เนี่ยมันมันรั่วเข้าไปในเจ้าตัว iRig ตรงนี้นิดหนึ่งป่ะน้าปูลองลองไม่เปิด metronome ดูเนาะ one อืมลองอัดเสียงร้องเข้าไปดูสิน้าปูว่ามันแปลกๆว่ะ ถ้าใช้กับ Android อันนี้คือคือเราเรา เราพูดกันตรงๆ อัดกันแบบสดๆปึ๊บเข้าให้ ถ้าเป็นอัดร้องอัดร้องจากอ่า small talk นะ อันนี้ไม่ได้ต่อ iRig นะ อ่ะโอเค ลองฟังดู
ลมเอ่ยลมจะพัดมาทำไม ถ้าเจ้าไม่ได้พัดพาหัวใจของคนที่ข้ารักมาคืน
โอเค เอาอย่างนี้ มา สรุปกันเลยดีกว่า เดี๋ยวมันจะเนิ่นนานเกินไปสำหรับคลิปนี้นะครับว่า สรุปแล้วเนี่ย เฮ้ย มันใช้ได้มันใช้ได้จริงไหมหรือว่าไอ้ไอ้คำที่ว่าใช้ได้จริงไหมเนี่ยมันใช้ได้ในระดับไหนสามารถที่จะใช้งานได้ไหม อันดับหนึ่งนะครับผมถ้าใช้กับ iOS เจ้านี่นะเจ้า iRig ตัวนี้นะถ้าใช้กับ iOS นะปูว่ามันเสถียรมากกว่าจากที่ได้ทดลองมาเมื่อกี้นะแต่ไม่ได้แปลว่าใช้กับ Android แล้วไม่ได้นะใช้กับ Android ได้ฮะแต่ว่าในในความรู้สึกของน้าปูเมื่อกี้ เอาความรู้สึกของคนที่เล่นดนตรีเอาความรู้สึกของคนที่ทำเพลง Android ให้ความรู้สึก delay นิดๆถ้าเปิด metronome ด้วยแล้วก็อัดไปด้วยเนี่ยเสียงมันจะค่อนข้างแบบว่าหลอนๆน่ะนึกออกปะคือคือเราดีดมันก็ไม่ได้ delay ถึงขนาดแบบว่าห้าวิสิบวิหรอกแต่ว่าหนึ่งวิหรือสองวิเนี่ยในแง่ของคนทำเพลงคนทำดนตรีเนี่ยมันก็รู้สึกได้มันก็รู้สึกได้แล้วว่าเฮ้ยเนี่ยอันอันเนี้ยมันเล่นยากว่ะแต่ถ้าเป็น iOS ปุ๊บนะ จะค่อนข้างเสถียรอันอันนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมเขานะเพราะว่า iRig เนี่ยจริงๆแล้วมันมันเป็นสินค้าที่สร้างมาเพื่อ iOS แต่แรกอยู่แล้วคือเขาก็ไม่ได้แนะนำอ่ะร้านเขาก็ไม่ได้แนะนำว่าเฮ้ยเอาไปใช้กับ Android ก็ได้แต่น้าปูแค่อยากลองไงว่าถ้ามันใช้กับ Android เนี่ยมันจะเป็นยังไงไอ้เจ้าตัวเนี้ยก็ให้ให้ข้อสรุปว่าพอใช้ได้พอใช้ได้แต่ไม่ถึงกับ ดีมากมายนะแต่ถ้าในแง่ของการใช้งานจริงสำหรับคนที่ไม่มีทุนนะ เฮ้ยน้าปูว่าโอเคอยู่นะจริงๆเราก็ไม่ได้อยากจะแบบว่าสนับสนุนของละเมิดลิขสิทธิ์อะไรพวกนี้นะว่าเฮ้ยเพราะว่าของจริงเขาก็ก็มีขายอะไรเงี้ยแต่ว่า ก็อย่างว่าของจริงก็แพงที่หาย สองพัน กว่าบาท คือคือตัวเนี้ยใช้ได้นะใช้ได้เอาเอามาทำ demo เพลงหรือบางคนอาจจะอัดเพลงจริงจังกับมือถือกับ iPhone กับ การาจแบนด์ อะไรเงี้ยส่วน Android ก็ที่น้าปูใช้ก็เป็น Bandlab บางคนอาจจะใช้โปรแกรมอื่น walk band หรืออะไรเงี้ยอันนี้ก็แล้วแต่นะน้าปูไม่ได้ไม่ได้ว่าไหนดีกว่ากันเพียงแต่ว่าน้าปูเลือกใช้ BandLab เพราะว่ารู้สึกว่าเอ่อลองกดมาเล่น สองสาม วันก่อนที่จะทำรีวิวตัวนี้เฮ้ยถนัดมากกว่าส่วน การาจแบนด์ เราเคยชินกับมันอยู่แล้วเพราะปกติเราใช้ Logic ในในในคอมใน Mac อะไรเงี้ยในการทำเพลงสรุปเลยดีไหมเฮ้ยดี ดีดีดี ดีเกินคุณภาพดีเกินราคาเลยล่ะแปดสิบเก้าบาทเก้าสิบ เก้าสิบห้าแล้วแต่บางร้านอาจจะสองร้อยก็เลือกเอาร้านที่ถูกที่สุดแล้วกันแต่ว่าอย่าให้มันถูกมากจนแบบว่าสี่สิบ ห้าสิบอันนั้นก็ไม่แนะนำเหมือนกันเพราะว่าก็ไม่น่าไว้ใจ <laughs> อะไรประมาณนี้นะฮะปลอมแหละดูออกแต่ว่าเป็นปลอมที่เฮ้ยใช้งานได้ว่ะ ลองให้รู้ by น้าปู อี พี ที่สิบเก้านะครับไม่ต้องเชื่อน้าปูทั้งหมดนะใช้วิจารณญาณดูแล้วก็ฟังว่าซื้อได้ไหมถ้าซื้อได้ก็ซื้อถ้าซื้อไม่ได้ก็อย่าไปซื้อแค่นั้นเองนะครับผมสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนขอให้มีความสุขนะครับผมแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าน้าปูจะเอาอะไรมาลองให้รู้อีกครั้งหนึ่งนั้นมาชมมาติดตามกันวันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามสวัสดีครับ